Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ
ไทยที่ไหนอ่ะ
เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนที่มอบูค่ะ
ไปดูเลยปะไปซื้อตั๋วกันปะ มากับโกง
เย่ นี่ที่จำหน่ายบัตรเข้าชมนะคะ
นู่นขายตั๋วตรงนู้น
ผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สี่สิบ บาทนะคะ
ผู้สูงอายุเข้าฟรี อ่ะ นี่เข้ามาแล้วนะเข้ามาข้างในแล้ว เนี่ยปลาปักเป้า
ปะการังเขาสวย
สีเหลือง
ว่าจริงเหรอคะ
เนี่ย
หน้าเป็นไงนะ
เนี่ยปลาปักเป้าเป็นงี้
โอ
ถ้ามันตก้ใจหรือใครจะทำร้ายเดี๋ยวมันจะพองอันนี้มันจะหุบตัวเป็นวงกลม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตกใจหน่อยสิหนู อะไร
เฮ้ยตั้งแต่เล็กจนโตเลยเพิ่งจะเข้าของเลยครั้งแรกเลย
หนูก็เพิ่งเหมือนกัน
มีพวกปลาการ์ตูนนะนีโม
เฮ้ยเฮ้ยดูกระจกความหนาดิ
เอ้นีโม นะตัวสีส้มๆ
ค่ะ แต่มันจะมีแบบเป็นกระจกอย่างเดียวป่ะคะ
ไอ้พวกปลานกแก้วไอ้พวกนั้นใช่
ปลาเหมือนเรืองแสงปะคะ
ไอ้
สวย
ปลาการ์ตูน
ค่ะ มีแต่คนทักน้องมาสามรอบแล้วเนี่ย
อันนี้ไอ้นั่นไหมปิงทะเลวะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงไอ้ยาวๆเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ยาวๆเนี่ย
เออเออใช่ใช่ใช่
เออปิงทะเลคนจีนก็ไปทำอาหารด้วยนะไอ้ปิงทะเลยาวๆเนี่ยคนจีนก็ไปทำอาหารด้วย ป้าเคยกินด้วย เราไปดูแมงกะพรุนตู้นู้นนี่หว่านู้นนะอันนี้แมงกะพรุน แมงกะพรุนพระจันทร์ ตัวมันจะใส อันนี้อะไรแมงกะพรุน พระจันทร์เหรอ
ตัวจิ๋วจิ๋ว
เออตัวจิ๋วจิ๋ว แสงอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ ไปค่ะดูอื่นแมงกะพรุนเดียว
ป่ะ เขาบอกแมงกะพรุนเนี่ย
เออ เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เกล็ดเกล็ดพวกเนี้ยเนี่ยคืออาหารเนี่ยเนี่ย
โอ้ยสุดยอดสวยมาก
มันกระพุนมันกระพุนใสแล้ว
กล้อง เอฟ ยี่สิบเอ็ด ถ่ายดีเวอร์
แมงกะพรุนถ้วยสี โอ้มองไม่เห็นเลย ดึบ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 กลมๆนะ
อยากบีบอ่ะ
นะดู
หนูอยากกินเยลลี่อ่ะหนูหิวเยลลี่
ไปไป ลา
ป้าถ่ายรูปให้หนูหน่อยก่อนที่มันจะไปมันก็ไปแล้ว
อันนี้ตัวนี้มีอะไรเนี่ย
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ปลาอะไรอ่ะคล้ายๆปลาดุกเลย
ตรงนั้นมันขยับ
อันนี้แม่ง พวกอันนี้แม่งทะเล
ปลาหน้าเหมือนผีเลย
เอ้ย
อันนี้แม่งทะเล
เนี่ยเม่น
ตามขาเว้ย
โอ้ยน่ากลัว
เอาอูเหนียไข่หอยเม่นน่ะ
อุ้ยตัวจีปุ๊ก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 
อันนี้อะไรหอยทากหรือเปล่า
ปาก ไหน อุ้ยอันนั้นมันขยับดอกไม้เหรอคะ
ใช่ใช่
ขยับใหญ่เลย
เป็นดอกไม้ทะเล ปลากระพงหางเหลือง ที่ตลาดเคยมีขายด้วยอ่ะ
หืม
เออ
กินได้เหรอคะ
นี่ปลาสร้อยนกเขา ไม่รู้สิน่าจะกินได้แหละ น่าจะกินได้ทุกประเภทแหละ
น่าจะมีแต่ก้างมั้ง
ปลากระลังหน้างอน
โอ้ยสวยอ่ะ ขอรูปด้วยค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มปลาสลิดเหรอ
ไอ้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลาไหลมอลเล่
โอ้โห หกนิ้วขาดเลยนะเนี่ย
อุ้ยหนูเคยได้ยินแต่ชื่อ
เออ เนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะ
ปลาไหลลาย
ทำไมนั่ง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
สวยจังเลยอ่ะนรินทร์จับมือจับ
โอ้ยเอ้ยถ่ายโอ้ยหน้าไอ้พอดีเลยแหมไอ้มือจับ
เอ้ย
แหม โอ้ภาพนี้ภาพนี้แจ๋วจริง เนี่ยเออเหมือนรู้จักอยู่ เนี่ย
ปลาไหลมาเล่
ไม่อ๋อ ไอตัวเล็กๆที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
เออมาน้ำอยู่นี่
อ๋อโน่นโน่น
อ่านี่ไงมีตัว
อุ้ยตรงนี้ก็มี
นี้ก็มีเนี่ยเกาะเกาะสีส้มอยู่เนี่ย
เออเฮ้ยพอเกาะปุ๊บมันเปลี่ยนสีอ่ะ
เออมันพรางตัวไง
โอ้นี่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 กิ่งไม้
นู่นกิ่งไม้
หนูรักมานะ
อันนี้ปลาสิงโต
ปู
ปู
โอ้ยน่ากิน
ปูชิโอ เนี่ยกล้ามปูเนี่ย
เออ
อืม
ไอ้เจอปูก็บอกน่ากินเลยอ่ะคล้ายๆปูกุ้ง
ไอ้หอย กุ้ง กุ้ง เฮ้ยปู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 เออปูเฉย
ปูเสฉวน เคยเห็นแต่ในทีวีใช่ไหม
ค่ะ
เห็นตัวจริงแล้ว
เออน่ารัก
กุ้ง
โอ้ย
กุ้งจิ๋วไอ้
เออน่ารัก
มืดไปหมดเลยข้างในอ่ะ
ค่ะ นี่เหมือนเส้นทาโร่เลยอ่ะ
อ่ามันเป็นสาหร่าย
น่ากินอ่ะ
สาหร่ายทะเล
ปลาเนื้อเนียนมากเลย
อ่า
ผิวเนียนกิ๊บ
อยู่เนียนกิฟ เฮ้ยเนี่ย มีปิงปิง
อื
ปิงตัวอ้วน
ม
เอาไปทำปิงน้ำแดง อาจจะโดนด่าไหมเนี่ย
โดนละค่ะหนูเนี่ยแหละ
เฮ้ยมียักษ์ใต้ยักษ์ใหญ่ใต้น้ำด้วย
นะตัวใหญ่แล้ว
เอาละ มาหมวดตัวใหญ่แล้ว
อันนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อย
โอ้วันนี้ที่มาคนเยอะแล้ว
ๆคนเยอะมาก
มีสแกนด้วย ใครสนใจสแกนดูได้นะ
เฮ้ยปลา
โอ้
ปลากระเบนอันนั้นมีฉลาม
ตัวจริงใหญ่มากเลยนะแต่ในภาพมันอาจจะดูเล็ก
เฮ้ยไอ้นี่คล้ายๆปลาเก๋าเลย
อ่า เนี่ยมีปลากระเบน
โอ้โหตัวนี้ยักษ์นะเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย
ที่ทุกคนมันดูแบบลึกลับนิดนึงก็ไม่รู้มันจะเจออะไรบ้างปะ คือข้างในแบบเสียงฮือฮา
มันมืดๆนะ เอ้ยอ๋อเป็นมองจากข้างบนไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่มองข้างบน มองอีกฝั่งหนึ่ง
เอ่อมุมเดียวคนละมุมกันตู้เดียวกัน
เออ อันนั้นอันนั้นอยู่ฝั่งนู้นนี่อยู่ฝั่งนี้ อยากลงก็ลงไปเนี่ยอยู่คนละฝั่งกัน ฝั่งนี้มีที่นั่ง ฝั่งโน้นไม่มีที่นั่ง โอ้ยเวทตัวใหญ่ที่หายเลย
ปลามันว่ายช้านะ
ตรงนั้นมันเป็นแกงเลยอ่ะ
อ่า
แขนหนู
Fish and the Gang เหรอ เฮ้ยเนี่ย ดูในดูในกล้องไม่ค่อยใหญ่นะแต่ตัวจริงใหญ่นะ
ใช่เล็กแบบเล็กมาก หรือว่าภาพจริงมันหลอกตาเรา
เนี่ยเทียบกับเด็กอะ โอ้โหปลาตัวใหญ่กว่าเด็กอีกเห็นว่า
คือของจริงกับปลามันแบบใหญ่เท่าเด็กสองคนน่ะ
อ่ะเดินไปต่อดีกว่า
ใช่
ไป ถ่ายกับตู้ไหม อ้าว
อ้าว จบเร็วไปยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้
นี่อันนี้ออกมาแล้วข้างนอก
เออ
เจอโครงกระดูก
โหกระดูกปลาวาฬ ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากกระดูกปลาวาฬ
โอ้ข้างบนมีอีกเนี่ยเขาขึ้นข้างบน
ขึ้นได้เป็นพิพิธภัณฑ์จะเดินขึ้นไปป่ะล่ะ ในหลวง ข้างบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีแบบจำลอง
อ๋อ
ที่นี่
ก็ แมงดาทะเล โอ้โหที่ดูอวตาร
เป็นพวกพืชทะเล อันนี้เป็นพวกปะการังกระปังหาอะไรที่มันตายแล้ว
นี่
เออ
ปะการัง
ปะการัง อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันโดนปากเหรอหรือปาก
มันคืออะไรอ่ะ
ปลาปลา
ปลาชันนาคอะไรอ่ะ
เออเนี่ยที่ที่
ซอฟิชเนี่ยเป็นปากอย่างนี้ไง
ที่ เออเป็นปากเนี่ย
แต่นั้นเป็นตัวใหญ่
เออ
สุดยอด
อ๋อ ปลาแสงอาทิตย์
ซันฟิช
sunfish fish โดน sun ก็เลยแห้งอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยวะ
เนี่ยตัวข้างบนเนี่ยปลาแสงอาทิตย์
เฮ้ย
หน้าตามันจะเป็นปลาโบราณตลกตลกหน่อย
เออ
ดูว่าปากจู๋ฮะ
ชื่อโลนังตัวล่าง
โหเป็นคล้ายๆพวกปลาโบราณเลยนะ
โอ้ โห หาไม่มีอีกแล้วเนี่ย
โอ้สองตัวเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
อยากเห็นฉลามอ่ะ
เนี่ยฉลามวาฬ
โอ้
โอ้ย
ตัวจริงเอามาสตาร์ฟไว้เลยอ่ะ ตัวใหญ่เลยอ่ะ ดูเทียบกับตัวไอ้อะ ดูเทียบกับตัวกงอ่ะ
ดู
ปูญี่ปุ่นนะที่ที่เขากินกล้ามกันน่ะ อ๋อเรียกว่าปูแมงมุมอ่ะ Japanese Spider Crab
อ่ะเขาไม่เรียกว่าปูปูหิมะเหรอวะ
มันมีปูหลายแบบ
เดี๋ยวรีบไปรีบกลับเดี๋ยวจะไปกินข้าวมันไก่บุฟเฟ่ต์ต่อหิวแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว เนี่ยพยูนเงือก โอ้ยเต่าเนี่ยดูอะ
โอเค
Salt water อันนี้จระเข้น้ำเค็ม
อุ้ยเนี่ยไข่เข้ แล้วที่นั้นเก็บตู้ไม่ค่อยใหญ่
แต่ไทย
อ๋ออะไรไข่หอย
โอ้ยเย็น
อ๋อเปลือกหอยใหญ่เลยอ่ะ
เออเปลือกหอย
ฟอสซิล
โอ้ย
โอ้ยหอย หอยใหญ่มากเลยอ่ะ
เอ้ยมันมีหอยใสด้วยเหรอหอยเงินเงินสวยอ่ะ
หอยเป็นคล้ายๆสีมุกมุก
หอยหรูอ่ะเฮ้ยหอยหรู
เนี่ยของจริงจะอยู่ในตู้ใหญ่มากเลยอ่ะเทียบกับมือดู หอยแมลงภู่ ไปไปกันดีกว่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะคะ วันนี้เวลาค่ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
ปิ้ว